สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะแนะนำการใช้งานตัวโปรแกรม Layout นะคะของกล้อง Total Station Gowin TKS-202 ค่ะค่ะสำหรับโปรแกรม Layout นะคะจะเป็นโปรแกรมไว้สำหรับงานวางผังวางหมุดหรือว่าหาตำแหน่งของค่าพิกัดนะคะค่ะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเข้าใช้งานโปรแกรมกันค่ะค่ะหลังจากที่เราตั้งกล้องให้ได้ระดับเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะทำการเปิดเครื่องขึ้นมานะคะจากนั้นเราจะกดเข้าที่ ปุ่มเมนูค่ะ โปรแกรม Layout จะอยู่ที่ F2 นะคะกดปุ่ม F2 ค่ะ ในหน้านี้นะคะตัวกล้องจะให้เราทำการเลือกไฟล์หรือว่าสร้างไฟล์ใหม่ขึ้นมาไว้สำหรับใช้งานนะคะค่ะแต่ว่าถ้าเราต้องการจะวางตำแหน่งอย่างเดียวหรือว่าทำ Layout อย่างเดียวนะคะสามารถกด F3 skip ข้ามได้เลยค่ะ ค่ะแล้วพอมาหน้านี้ให้ทำการใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องกับจุด backsight นะคะ เราจะใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องก่อนค่ะกด F1 OCC แล้วก็กด F3 NEZ ค่ะ ค่าพิกัด N นะคะเราจะกำหนดให้เป็น 105.486 ค่ะแล้วก็ค่า E เป็น 100.613 นะคะส่วนค่า Z นะคะอันนี้เราใส่เป็น0ได้นะคะ แล้วก็กดเซตค่ะหน้านี้ก็จะให้ใส่เป็นความสูงของตัวกล้องนะคะ อันนี้ก็เซตค่าพิกัดจุดตั้งกล้องเสร็จเรียบร้อยค่ะจากนั้นเราจะไปที่ backsight นะคะ F2 กด F3 ค่ะ NE/AZ ค่ะ เราจะใส่เป็นค่าพิกัดนะคะหรือว่าถ้าต้องการใส่เป็นค่ามุมอะซิมุตก็กดที่ F3 AZ ค่ะ ใส่ค่าพิกัดจุด backsight ค่ะเป็น N 100.610 E 100.610 Enter ค่ะ ก่อนที่เราจะกด Yes ที่ F3 นะคะให้เราทำการ take backsight นะคะโดยการเล็งกล้องไปยังเป้า backsight ของเรานะคะเมื่อตรงกันแล้วก็กด F3 ค่ะ Yes ค่ะจากนั้นเราจะเข้าใช้งาน Layout นะคะที่ F3 ค่ะ แล้วก็กด F3 ค่ะ NEZ จุดที่เราจะทำการหาตำแหน่งนะคะใส่ค่าพิกัด NEZ เข้าไปได้เลยค่ะ เป็นค่า N 100 นะคะแล้วก็ค่า E 101.830 ค่ะจากนั้น Enter ค่ะ Enter ความสูงของตัวเป้านะคะ Enter ค่ะ ตัวกล้องจะคำนวณเป็นค่ามุมองศากับค่าระยะออกมาให้เรานะคะจากนั้นให้เราทำมุมให้เป็นศูนย์ก่อนนะคะโดยกดที่ F1 ค่ะ Angle เราจะดูที่ค่า DHR นะคะเราต้องทำให้ค่า DHR ตัวนี้เป็นศูนย์ก่อนค่ะ ก็จะปลดล็อกกล้องแล้วก็หมุนไปยังตำค่าองศาที่กล้องบอกค่ะ แล้วก็จะทำให้ค่าเข้าใกล้ศูนย์มากที่สุดนะคะ จากนั้นเราจะล็อกกล้องค่ะ แล้วก็ใช้ปรับละเอียดช่วยนะคะ มันจะทำให้เราเข้าศูนย์ได้สะดวกกว่านะคะ ค่ะหลังจากที่ได้ศูนย์แล้วนะคะ เราก็จะให้คนถือเป้านะคะ ยืนยังตำแหน่งหน้ากล้องค่ะ จากนั้นเราก็จะทำการส่องไปที่ตัวเป้านะคะ เราก็จะให้คนถือเป้าขยับให้ตรงกับเลนส์กล้องนะคะ เมื่อตรงกันแล้วนะคะ ให้กด F1 ค่ะดิส ค่ะ ทีนี้เราจะดูที่ค่า DHD นะคะ ต้องทำให้ค่า DHD เป็น 0 ถ้าต้องการให้เป็น จุดทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ ให้กดที่ F1 หมวดค่ะ ให้เปลี่ยนเป็น R แบบนี้นะคะ แล้วก็จะ ได้ค่าทศนิยม 3 ตำแหน่ง ค่า DHD ก็จะเป็น 0 เราก็สามารถปักหมุดยงตรงตำแหน่งนั้นได้เลยนะคะ ค่ะ ถ้าต้องการหาจุดต่อไปนะคะ ก็กด F4 Connect แล้วก็ใส่ค่าพิกัดจุดที่เราต้องการนะคะ เป็น N 100 ค่ะ E 100 แล้วก็ Enter ค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ทำมุมให้เป็นศูนย์นะคะ โดยกด F1 ที่ Angle ก่อนค่ะ ที่ค่า DHR นะคะทำให้เป็นศูนย์ ค่ะ พอเข้าใกล้ศูนย์นะคะ แล้วก็ล็อกกล้อง แล้วก็ใช้ปรับละเอียดช่วยนะคะ ค่ะ เมื่อได้มุมเป็นศูนย์แล้วนะคะ เราก็ให้คนถือเป้าค่ะ มายืนยังตำแหน่งหน้ากล้อง แล้วก็ส่องไปที่ตัวเป้านะคะ แล้วก็ขยับให้ตรงกับเลนส์กล้องนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็กด F1 ค่ะดิส ค่ะ ก็ถ้าต้องการเปลี่ยนเป็นจุดทศนิยม 3 ตำแหน่งให้กดที่ F1 ค่ะหมวด ให้เป็น R แบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำให้ค่า DHD เป็น 0.000 นะคะ แล้วก็จะได้ตำแหน่งของพิกัดเรียบร้อยค่ะ ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานโปรแกรม Layout ในเบื้องต้นค่ะ